เพราะว่าครบ14 มื้อที่เก็บ2 ปีพี่น้องแบบกายที่ฉีดของผมพวกเราเพื่อไปเข้า4 มื้อเพราะเขาแต่งตั้งกับเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีคมนาคมเงินเดือนมีเงินประจำตำแหน่งแต่มันบ่พอค่าไปค่ามา ผมก็กล่าวว่า เมื่อนี้ไปวันไม่ไปวันนู้นนี่ เราจะอ้อมออกไปอย่างนั้น มันก็เป็นอย่างนี้ที่ว่าผิดกัน แล้วก็แล้วไม่ว่าผักว่าเรื่องก็ได้สจรุ่นใหม่ๆกว่าสจก็มีงบสจบอลก็มีอะไรก็อุดหนุนที่สุด อย่าผิดกันเส้นนึงคู่กันไปเป็นจากนี้ไปบ้านไปแต่กันตกข้องมันลบกันตกข้องมันว่า ว่าเป็นดีกว่าแม่ว่าพี่น้องเพราะว่าเป็นเราได้เลือกตั้งแน่นอนหรอก เพราะว่าจะได้ยังข้าวบอกเพราะงั้นเลือกตั้งจะบอกแม่ว่าบอกมันหายากแม่ประธานแม่ว่าครับ ออกพุทธตาชีวิตบ่เป็นอย่าง ขายแก๊สดีอยู่พอพี่น้องซื้อแก๊สไปหมดนั่งเป็นว่าได้เป็นกระสู เขาเลือกตั้งสว บัตรใครไปเรียนจบปริญญาโท เดี๋ยวนี้ นายกเทศบาลเนี่ยปริญญาตรีนะครับ ไม่ยากหรอกเรื่องมันต้องไปว่าถึง
ครั้งหนึ่งนะครับท่านวิรัช พิมพะนิตย์
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ในวันนี้ ก็ขอให้ผลบุญในครั้งนี้ทุกท่านทำ
ครับผมท่าน
1 2 3 ยกเลยครับได้นะครับ บ่ยิ้มบ่ครับบ่ยิ้มบ่ผู้ใดมีแล้วก็ว่าเป็นหยังก็เป็นใจสองตัวแต่ผู้อื่นจะมาว่ากันหรอกจะบอกแม่เขาจะได้ยิน บ่หาเสื้อได้บ่ อาจารย์ หมูมาหาครับ มื้อนี้มาพ่อกันพ่อกุฏิกันเอาหลวงพ่อมาฉีดวัคซีน
สวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับ
สาวโยมฉีดวัคซีนมันบ่ได้เด้มันต้องเอาหลวงพ่อฉีดวัคซีนนั่นเด้ อันนี้ลูกชายเป็นสจอันนี้เป็นที่ปรึกษานายก เอา ส่วนพระฉีดวัคซีนให้น้ำเนี่ยครับ
เป็นโรคหยังบ่บ่เป็นโรคหยังแน่
มันต้องที่
เพื่อสิให้ฉีดเบิดละผู้ใด มีเข้าในเกณฑ์ฉีดได้
คนมองข้ามว่าบางเทื่อเห็นวันพระก็บ่มาส่วน แต่ความจริงมัน
เบิ่งเขาก็สิคงสิมีนโยบายมาให้มื้อใดล่ะเห็นเขา
ฉีด โอ้ แต่มันเป็นลูกศิษย์เจ้าของเจ้าวาดนี่นะ ส่วนเพิ่นอยู่นี่นะ ผมอื่นจักสิอยู่ไสเนี่ยโอ้เจ้าวาดเดี๋ยวเพิ่นอยู่ เฮ็ดให้เป็นประเด็น วันนี้ตามที่เราไปรณรงค์เรื่องให้ฉีดวัคซีน ปรากฏว่าได้การตอบรับตอนแรกชาวบ้านก็กลัวเพราะว่ามีข่าวจากผู้ไม่ประสงค์ดีที่บอกว่าฉีดแล้วเป็นนั่นเป็นนี่แต่เมื่อเราเป็นตัวอย่างที่ว่าพวกเราเองเนี่ย ทุกคนผู้นำเนี่ยช่วยกันฉีดวัคซีนแล้วฉีดมันไม่มีผลข้างเคียง วันนี้ เราก็เหมือนนักรบละวันนี้มีเสื้อเกราะอะไรใส่เราก็ต้องใส่ไว้ก่อนเพื่อจะให้ เขาเหล่านี้จะได้มีโอกาสทำบ้านเมือง แล้วทำให้มีสถิติให้คนฉีดวัคซีนได้ 70% ขึ้นไป ถ้าวันไหนที่เราฉีดได้ 70% ก็เหมือนที่คุยกันเราจะต้องสามารถดำรงชีวิตได้ด้วยการถอดแมสแล้วมีความเป็นอยู่ได้แบบ คนค้าขายก็ได้ค้าขายคน มีงานประเพณีต่างๆก็ได้มีงานประเพณี วันนี้ตัวท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกหรือท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย ได้เห็นความสำคัญตัวนี้ก็รณรงค์ทุกอย่างให้เป็นวาระแห่งชาติ ทางรัฐมนตรีคมนาคมวันนี้ท่านจัดศูนย์ รถไฟบางซื่อ ให้คนที่ประกอบอาชีพขนส่งไม่ว่าแท็กซี่มอเตอร์ไซค์สามล้อ รถเมล์ต่างๆฉีดซึ่งเอาไปมาเราลองดูว่าเราจะคิดว่าประมาณ 5-6 หมื่นแต่วันนี้พวกที่ประกอบอาชีพเรื่องขนส่งเนี่ย ร่วมเกือบ 400,000 คนแล้วเพราะงั้นวันนี้ทุกอย่างต้องช่วยกันหลังจากฉีดให้ พวกผู้ประกอบการขนส่งเสร็จแล้วเราก็จะฉีดให้ประชาชนทั่วไปซึ่งศูนย์กลางบางซื่อที่กรุงเทพสามารถรับการฉีดวัคซีนได้ถึงวันละ 10,000 คน เพราะงั้นวันนี้ ในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเนี่ยเราต้องรณรงค์ให้ช่วยกันทุกคน วันนี้สุขภาพคนชีวิตคนความเป็นอยู่ของคนจะต้องเป็นตัวชี้วัดความดีงามและก็ความปลอดภัยความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนต่อไปครับ
มีผู้ที่ประสงค์มาฉีดวัคซีนเยอะแยะมากครับ ซึ่ง 2 วันนะครับ เมื่อวานกับวันนี้นี่เป้าหมาย 1,770 คนนะครับ เฉพาะในเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ของพวกเรา อยากจะเรียนให้ทราบว่าเป้าหมายของอำเภอเมืองนะครับ ในกลุ่มของตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดตั้งแต่โต้รุ่งนะครับ และก็ตลาดต่างๆของกาฬสินธุ์ของพวกเรานะครับ เป้าหมายฉีดแม่ค้าพ่อค้านะครับ 100% นะครับ คิดว่าผู้ที่มาฉีดจริงๆนี่ผมคิดว่ามากกว่า 70% แน่นอนในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าวันนี้นะครับ และก็กลุ่มอื่นอีกด้วย ซึ่งตอนนี้กระแสในเรื่องของผู้ที่ต้องการในเรื่องของการรับวัคซีนนะครับป้องกันโรคโควิด -19 นี่นะครับกำลังทยอยเริ่มลงทะเบียนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ประมาณ 6,317 หลังคาเรือนแล้วที่อสมเราเดินเคาะประตูบ้านนะคะ ตัดยอดเมื่อวันที่ 15 พฤษภานี้นะคะ มีผู้มาลงทะเบียนเกือบ 2,375 คนนะคะ ในส่วนของอสมนี้ 322 คน ฉีดวัคซีนไปแล้วในรอบแรกเมื่อเดือนเมษายนนะคะ 43 คน ในรอบนี้อสมลงทะเบียน 196 คน คงเหลืออยู่ 83 คน ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทยอยลงทะเบียนครบแล้วค่ะ
จากที่เป็นครั้งแรกมีชาวบ้านกังวลไหมครับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นหลังจากฉีดวัคซีน
อ๋อมีความกังวลนะคะ แต่หลังจากที่เราได้รับความรู้แล้วก็จากสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ ก็ทำให้ ประชาชนทั่วไปนี่ส่วนมากก็จะลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมนะคะ แล้วก็มาลงทะเบียนกับทางอสมบางส่วนที่เราเข้าไปไม่ถึงนี่เพื่อนก็จะมาลงอยู่ที่ศูนย์สุขภาพชุมชนค่ะ